วันนี้ขอสอบถามที่บ้านมี Jazz GK นะครับตั้งแต่ภรรยาย้ายมาทำงานในเมืองอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับตั้งแต่ต้นปีขับไป 4,000 โลนะครับขอสอบถามถึงแนวทางการดูแลรักษาครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกกรองอากาศกรองแอร์ควรเปลี่ยนทุกๆกี่เดือนหรือกี่กิโลเมตรดีครับรถหมด warranty แล้วอยากทราบว่าถ้าตามหลักการก็ควรจะเป็น 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลครับแต่ถ้าในทางปฏิบัติพอจะยืดระยะเวลาได้ประมาณไหนถึงจะเหมาะสมดีครับทุกวันนี้เข้าศูนย์ทุกๆ
อืมอืม
7-8 เดือนอยู่ครับประมาณ 3,000 ถึง 4,000 โล
ก็ถ้าใช้น้อยมันก็ยืดได้
อืม
ส่วนน้ำมันเกียร์ก็อาจจะสักแบบทุกๆแบบ20,000โลหรือว่าถ้าเกิดใช้รถแบบในกรุงเทพเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย20,000โลหรือ1ปีอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนรอบหนึ่งเพราะไอ้พวกนี้มันไม่ได้แพงคือถ้าเรายิ่งเปลี่ยนเนี่ยยิ่งถ่ายบ่อยมันก็ยิ่งยืดอายุการใช้งานเข้าไปเนาะส่วนน้ำมันเบรกเนี่ยก็ต้องดูว่าระบบเบรกของเรามันมีปัญหาไม่มีปัญหา
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
flushing สักรอบนึงไล่ลมใหม่ไล่ระบบเบรกใหม่สักช่วงประมาณ2 ปีเปลี่ยนสักรอบหนึ่งนะครับกรองอากาศเนี่ยจริงๆทุก20,000โลได้
อืม ได้
ทุก20,000โลหรือว่ามันต้องดูนี่ด้วยมันต้องดูจุดที่เราใช้งาน
ใช่เพราะว่าบางทีคุณอาจจะอยู่ภาคเหนือมีการเผาบ่อยมันก็อาจจะมีพวกตะกอน
อันเนี้ย
มาตันเยอะ
จริงๆเราเปิดมาดูแล้วฉีดเขาเรียกเป่าเป่าเออเป่าเป่าไล่ได้
เป่าๆถ้าอุปกรณ์บ้านๆก็ไดร์เป่าผมเป่าๆก็ได้
แล้วปีหนึ่งก็เปลี่ยนรอบหนึ่งเปลี่ยนกรองอากาศกับกรองแอร์ก็เปลี่ยนพร้อมกันไปเลยเออ
เออ นะครับ